สวัสดีครับผมพบกับสายล่าคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะ พามาหาต่อนกตูมครับพี่น้อง แต่ว่า เงียบกริบเลยครับผม เมื่อวานนั้นลองอยู่ฝั่งนู้นครับพี่น้องไปมาแล้วครับ ไปมาแล้ว ไปเปิดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมเงียบกริบพี่น้อง เมื่อวานนี้ลอง ลองอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยครับผม ก็เลยกลับมามองเก่าครับผม มองนี่ก็เงียบครับ ก็เลยเปิดลำโพงทิ้งไว้นั่นแหละครับผม นั่งจอบนกเขาฝั่งนี้ดีกว่าครับพี่น้อง ครับ สิพอได้กินกว่าครับผม <laughs> โอ้ยตาย เมื่อวานนี้บ่มีลำโพงครับผม ลำโพงเสียครับนี่ก็ไปยืมของหมู่มาครับ ไปยืมมา เปิดอยู่ถนนครับผม ฝั่งนี้ก็เคยมีมาเคยมีมาสองเทื่อครับผม วันนี้เงียบกริบครับผมตัวเก่าแล้วพี่น้องตัวที่ว่า ต่อบ่เข้าแล้วครับ ก็เลย เปิดทิ้งไว้นะครับผมเผื่อมันได้ยินเสียงมันสิมาฟังครับ นั่งจอบนกเขาฝั่งนี้ดีกว่าครับผม มาแล้วครับมาแล้วป๊าบจอดแล้วครับป๊าบ โอเคพี่น้อง โอ้ยบ่ถึกพี่น้อง มันถึงเป่งๆครับผม มือมันเป่งๆครับพี่น้องโอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้อง ตัวแรกยิงบ่ถึกครับผม โอ้ ตัวที่สองลงครับผม มือมันสั่นๆไปหน่อยครับ ดูฝนมาพี่น้อง โอ้ดูครับ ตกแน่ครับผมคืนคืนนี้ครับ เงียบกริบครับผม บ่มีมาครับ เสียงก็บ่มีห้องครับพี่น้อง ดู ฝนมามืดตึบเลยครับผม มีลมมาแล้วครับ เดี๋ยวไปเก็บนกก่อนครับพี่น้อง ลมมาแล้วครับ เก็บลำโพงก่อนนะพี่น้อง มาแล้วครับผมฝนมาแล้วพี่น้อง อุตส่าห์ไปยืมลำโพงหมูมาครับ โอ้ย ฝนมาแล้วครับ โอ้พี่น้องมาอย่างเร็วเลยครับผม แต่นกเขาตัวนึงครับผมพี่น้องมือนี้ครับเดี๋ยวขอเก็บของครับผมกลับบ้านก่อนครับ โอ้ยฝนมาแล้วครับ เดี๋ยวสิกลับบ้านท่านครับพี่น้อง โอ้ย ได้นกเขาไปตัวนึงก็ยังดีครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เก็บของก่อนครับ เดี๋ยวสิกลับบ้านบ่ท่านนะพี่น้อง มาแล้วครับ ฝนก็มาครับผม โอ้ย แต้มหนึ่งครับพี่น้องวันนี้ โอ้ มาแล้วครับผมกลับบ้านก่อนครับ <laughs> มันคือเก่าครับพี่น้อง